อ่ะ no no
อะไรที่พอ
เอาดูกล้องเพื่อดิ
ก็ก็มัน มันสวยดี แต่เราไปหาแม่เพื่อเพื่อที่เที่ยวเที่ยวค่ะ
สบายดีและสวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เนาะสาวนุชก็พาทุกคนมาอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยา โดยมื้อนี้เราจะพาทุกคนไปเบิ่งท่าเรือที่ไปท่าเตียนเนาะจ้ะทุกคนที่เป็นโฉมใหม่เพิ่นกำลังเฮ็ดใหม่เนาะจ้ะว่าเป็นแนวใดเดี๋ยวตามไปเบิ่งนำกันเนาะจ้า
ตอนนี้เรือที่เราเห็นนี่ก็จะเป็นเรือออกจากวัดอรุณ เพื่อที่จะเข้าไปท่าท่าเรือที่ท่าเตียนนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันแรกที่ท่าเตียน ท่าเรือของท่าเตียนเนี่ยเปิดให้บริการ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ที่ฝั่งท่าเรือวัดอรุณนะครับ ฝั่งวัดอรุณ ซึ่งมองไปทางท่าเรือท่าเตียนนะครับ ซึ่งเรือที่ออกจากวัดอรุณไปก็กำลังจะเข้าท่าที่ท่าเตียนครับ ซึ่งท่าเตียนในวันนี้ก็ได้รับการก่อสร้างปรับปรุงใหม่ ซึ่งสวยงามกว่าเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้เริ่มเปิดให้บริการสำหรับผู้ใช้บริการทางเรือแล้ว
Go.
ตอนนี้เรือที่ข้ามฟากไปฝั่งท่าเตียนก็กำลังจะ รับผู้โดยสารจากฝั่งพระนครฝั่งโน้นฝั่งท่าเตียนนะครับ กลับมาที่ฝั่งวัดอรุณ
ซึ่งวันนี้เราก็ได้ชมบรรยากาศการดำเนินชีวิต นะครับของพี่น้อง ชาวไทย ซึ่งใช้ การสัญจรทางเรือไม่ว่าจะเป็นการขนส่งการเดินทางข้ามฝั่งระหว่างฝั่งพระนครกับฝั่งธนนะครับ บรรยากาศซึ่งวันนี้ก็สวยงาม ซึ่งในการใช้บริการเรือข้ามฟาก นี่ก็จะสะดวกรวดเร็วแล้วก็ประหยัดนะครับไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางมากนักเพราะว่า ปกติเวลาเร่งด่วนเนี่ยรถติดมากเลยระหว่าง
เรือจากท่าเตียนวัดอรุณและก็วัดอรุณท่าเตียนเนี่ยจะหมด เที่ยวสุดท้ายทุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่อยากจะข้ามฟากฝั่งพระนครกับฝั่งธนเนี่ยก็ต้อง ไม่เกินทุ่มหนึ่ง หลังจากนั้นท่าเรือก็จะปิด
เดี๋ยวจะพานั่งเรือข้ามฟากครับจาก ท่าวัดอรุณ ไปที่ท่าเตียนนะครับค่าบริการก็คนละห้าบาท ท่าเรือข้ามฟากที่ไปท่าเตียนนะครับจะอยู่ชิด กำแพงประตูวัดอรุณนะครับ ก็เข้าซอยบางเดิมแปดก็ทะลุมาถึงท่าน้ำได้เลยครับ ตอนนี้ก็ถึงท่าเตียนแล้วนะครับ ที่ท่าเตียนนี่เขาจะแบ่งเป็นที่พัก ผู้โดยสารนี่สองฝั่ง ฝั่งนึงจะเป็นส่วนของเรือด่วนเจ้าพระยาจะเป็นสีส้มแล้วก็สีทอง ส่วนอีก อาคารผู้โดยสารอีกที่หนึ่งที่พักผู้โดยสารก็จะเป็นท่าเรือข้ามฟากอย่างเดียวเพราะนั้นเวลาขึ้นเราก็ต้องแยกออกว่าเราจะไปที่ไหน ซึ่งท่าเรือฝั่งนี้ก็จะสวยงามสะดวกสบาย นะครับแล้วก็ทันสมัย มีจอมอนิเตอร์ให้ดูว่ามีเรืออะไรสายอะไรไปที่ไหนนะครับสะดวกสบายมากทันสมัย นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ลานภายนอกของท่าเรือท่าเตียนนะครับจะเห็นวิวของวัดอรุณสวยงามมากซึ่งตอนเย็นก็จะมีนักท่องเที่ยวมา ยืนถ่ายรูปกันเยอะมากเลยที่จุดนี้นะครับ
ตอนนี้อยู่ที่ท่าเรือ ท่าเตียนนะครับ ฝั่งโน้นก็จะเป็น ที่พักลงไป เรือข้ามฟากวัดอรุณ นะครับ ข้างหน้าเราที่เห็นเนี่ย ข้ามฟากวัดอรุณ ส่วนอีกฝั่งนี้ก็จะเป็น ท่าเรือที่จะเดินทางไกล ท่าตรงนี้ท่าเรือตรงนี้ เอ็น แปด เนี่ย ก็คือจะเป็นเรือธงส้มแล้วก็เรือธง ทองนะครับ ที่จะ ล่องแม่น้ำเจ้าพระยาไป ไปไอคอนสยามไป ต่างๆนี่ก็ขึ้นตรงนี้ได้
พอถึงท่าเตียนแล้วก็สามารถ ไปชมวัดโพ เออเข้าไปกราบไหว้พระที่วัดโพได้นะครับ ไม่ไกลจากท่าเตียนเดิมแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังจะนั่งเรือข้ามฟากกลับ ที่ฝั่งวัดอรุณนะครับ ตอนนี้ก็ลงเรือข้ามฟากมาแล้ว แล้วก็เรือก็กำลังออกจะออกจาก ท่าเรือนะครับ ฝั่งท่าเตียนเพื่อที่จะกลับเข้าไปฝั่ง วัดอรุณ สำหรับวันนี้ก็ได้ พาชม ท่าเตียนนะครับที่สร้างเสร็จ เสร็จใหม่ใหญ่สวยแล้วก็สะดวกสบายกว่าเดิม ซึ่งท่าเตียนนี้ก็ให้ใช้บริการที่ท่าเรือชั่วคราวไประยะหนึ่ง ซึ่ง ก็นานพอสมควร ซึ่งวันนี้ก็ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ